สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Women in World History นะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงราชินีองค์ที่ สาม ของอังกฤษ หลังจากการพิชิตดินแดนของชาวนอร์มัน ราชินีองค์นี้เนี่ย เรียกได้ว่าถ้าไม่ใช่แฟนประวัติศาสตร์อังกฤษตัวจริง อาจจะไม่เคยได้ยินชื่อของพระนางเลยด้วยซ้ำ พระนางก็คืออเดลิซาแห่งลูแวงนั่นเองค่ะ ก่อนที่อเดลิซาจะเข้ามามีพื้นที่ในประวัติศาสตร์ ในฐานะราชินีแห่งอังกฤษเนี่ย พระนางแทบจะไม่มีตัวตนอะไรเลยนะคะ ทั้งๆที่พระนางเองก็เป็นไฮโซคนหนึ่งของยุโรป ที่สามารถสืบเชื้อสายไปได้ไกลถึงกษัตริย์ชาเลอมานก็ตาม อเดลิซาเกิดในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม โดยไม่มีบันทึกถึงวันที่แล้วก็เดือนเอาไว้ ชีวิตในวัยเด็กของพระนางก็เรียกได้ว่าไม่มีหลักฐานอะไรเลย เท่าที่เรารู้ก็คือพระนางเป็นลูกสาวคนโตของเคานต์กอดฟรีย์แห่งลูแวง กับไอดาแห่งชีนี ในบันทึกบางเล่ม พระนางก็ถูกเรียกว่า อเดลิเซีย อเดล่า อเดเลส อเดลิส แล้วก็อลิส ตอนที่อเดลิซาเกิดเนี่ย พ่อของเธอยังเป็นแค่เคานต์แห่งลูแวงนะคะ แต่ว่าพออเดลิซาอายุได้ประมาณ สิบ ขวบ สิบเอ็ด ขวบเนี่ย พ่อของเธอก็ได้รับตำแหน่งดยุคแห่งลอแรนใต้ เนื่องจากเคานต์กอดฟรีย์เนี่ยมีความจงรักภักดีต่อจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์มาตลอด จักรพรรดิ Henry หรือไฮริชที่ ห้า ก็เลยพระราชทานดินแดนและตำแหน่งตรงนี้ให้ ดัชชีแห่งลอแรนใต้ถือว่าเป็นดินแดนที่มีความสำคัญเป็นเบอร์ต้นๆของยุโรปเลยนะคะ แล้วก็มีเมืองอยู่หลายเมืองที่มีศักยภาพที่จะพัฒนาไปเป็นเมืองชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็นลูแวง แอโน หรือบราบอง เขากอดฟรีย์เนี่ยตัดสินใจที่จะย้ายถิ่นฐานจากลูแวงมาสร้างบราบอง ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่า แล้วก็มีทำเลที่ดีกว่า เป็นเมืองศูนย์กลางการปกครองของพระองค์นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่ออเดลิซาโตขึ้นเนี่ย พระนางก็เลยมักจะถูกมองว่าเป็นคนบราบองมากกว่าเป็นคนลูแวง ในวัยเด็กเนี่ย อเดลิซาน่าจะถือว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะคะ ไม่มีบันทึกเลยว่าพระนางเคยถูกสู่ขอ ดูตัวหรือทาบทามให้ไปแต่งงานกับใคร แล้วก็ไม่ได้มีบันทึกด้วยนะคะว่าพระนางเนี่ยทรงมีความดีความชอบอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิสัยใจคอหรือว่าความเฉลียวฉลาด ชื่อเสียงของพระนางเริ่มเป็นที่รู้จักกัน ก็หลังจากที่ทรงอภิเษกสมรสกับกษัตริย์ Henry ที่หนึ่งแห่งอังกฤษไปแล้วเท่านั้น แต่ว่าก่อนที่เราจะไปกันถึงจุดนั้นเนี่ย เราต้องย้อนกลับมาดูก่อนนะคะ ว่าวงโคจรของอเดลิซากับกษัตริย์ Henry ที่หนึ่งอ่ะมาบรรจบกันได้ยังไง กษัตริย์ Henry ที่หนึ่งแห่งอังกฤษเนี่ยทรงอภิเษกสมรสครั้งแรกกับพระนางมาทิลดาแห่งสกอตแลนด์ผู้แสนสวยและแสนดีนะคะ ทั้งสองพระองค์ทรงมีลูกด้วยกันสองคนเท่านั้น ก็คือเจ้าหญิงมาทิลดากับเจ้าชายวิลเลียมอเดลิน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าผู้ที่มีสิทธิ์ในบัลลังก์อังกฤษต่อจาก Henry ที่หนึ่งเนี่ยก็มีอยู่แค่สองคนเท่านั้น ก็คือเจ้าชายวิลเลียมอเดลิน แล้วก็เจ้าหญิงมาทิลดาตามลำดับ ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ กษัตริย์ Henry ที่หนึ่งทรงส่งเจ้าหญิงมาทิลดาไปแต่งงานกับจักรพรรดิ Henry ที่ห้าแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ก็คือคนเดียวกันกับที่ยกดัชชีแห่งลอแรนใต้ให้พ่อของ Adeliza นะคะ และหลังจากที่พระองค์สูญเสียพระนางมาทิลดาแห่งสกอตแลนด์ไปในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด พระองค์ก็ได้ทรงสู่ขอมาทิลดา ลูกสาวคนเล็กของเคาท์ฟาวค์แห่งอองชู มาเป็นพระชายาของเจ้าชายวิลเลียมอเดลิน จริงๆ ถ้าเราดูแผนที่แล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ากษัตริย์ Henry ที่หนึ่งทรงวางแผนการแต่งงานของลูกๆไว้ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่ทางซ้ายของฝรั่งเศส ส่วนอองชูก็อยู่ทางขวา เรียกได้ว่าขนาบฝรั่งเศสไว้หมดเลย คืออังกฤษเนี่ยเขาจะมีเรื่องง้องแง้งกับฝรั่งเศสอยู่ตลอดตั้งแต่สมัยของกษัตริย์วิลเลียมผู้พิชิต เพราะวิลเลียมผู้พิชิตเนี่ยตอนแรกคือเป็นดยุคแห่งนอร์มังดี แล้วนอร์มังดีเนี่ยเป็นดินแดนในฝรั่งเศส แต่พอวิลเลียมผู้พิชิตมายึดอังกฤษไว้ได้ มันก็เหมือนกับว่าฝรั่งเศสอะเสียดินแดนนอร์มังดีให้กับอังกฤษแบบงงๆ เพราะตอนนี้ดยุคแห่งนอร์มังดีดันกลายมาเป็นกษัตริย์แห่งอังกฤษด้วย กษัตริย์แห่งฝรั่งเศสก็เลยพยายามที่จะมาตีอังกฤษเพื่อยึดเอาดินแดนตรงนี้ไปให้ขุนนางชาวฝรั่งเศสแท้ๆแทน ปัญหานี้เนี่ยนำไปสู่การรบกันระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ที่สมรภูมิเบรเมลนะคะ เจ้าชายวิลเลียมอเดลินได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำทัพในครั้งนี้ด้วย และพระองค์ก็สามารถนำชัยชนะมาสู่อังกฤษได้สำเร็จ ในบันทึกของฝรั่งเศส การรบครั้งนี้เนี่ยคือดุเดือดมากนะคะ คนตายเป็นเบือ แต่ในบันทึกของฝั่งอังกฤษอะบอกไว้ว่าการรบครั้งนี้เป็นการรบที่ชิวๆมาก มีคนตายอยู่แค่สามคน เป็นคนฝรั่งเศสทั้งหมด และทหารฝรั่งเศสที่เหลือเนี่ยก็ถูกอังกฤษจับตัวไปเรียกค่าไถ่ จนคนอังกฤษเนี่ยร่ำรวยกันไปตามๆกัน หลังจากที่ได้เงินจากการรบที่เบรเมลแล้ว กษัตริย์ Henry ที่หนึ่งก็พาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนไปแต่งงานกับมาทิลดาที่รออยู่ที่อองชูนะคะ น่าสนใจมากว่าการแต่งงานครั้งนี้เนี่ยแทบจะไม่มีการบันทึกเอาไว้เลยนะคะ ว่าฉลองอะไรกันบ้าง หรือว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยแต่งตัวยังไง เรื่องเดียวที่นักจดหมายเหตุบันทึกเอาไว้ ก็คือสาเหตุที่สองคนนี้มาแต่งงานกัน นั่นก็คือการที่อังกฤษเนี่ยต้องการให้อองชูคอยช่วยรับมือกับฝรั่งเศส ส่วนเขาเฟ้าแข่งอองชูเองเนี่ยก็ต้องการที่จะมาดองกับราชวงศ์นอร์มังดี เพื่อรักษาอิทธิพลของอองชูในเมืองเมน ซึ่งอยู่ในเขตของดัชชีแห่งนอร์มังดี หลังจากการแต่งงาน วิลเลียมอเดลินก็พาเจ้าสาวของพระองค์ไปอยู่ที่นอร์มังดี เพื่อที่พระองค์เนี่ยจะได้แสดงตัวกับขุนนางท้องถิ่น ในฐานะว่าที่ดยุคแห่งนอร์มังดีนะคะ ในตอนนี้เนี่ยกษัตริย์ Henry ที่หนึ่งเองก็ทรงมองหาเจ้าสาวคนใหม่ให้ตัวเองไปด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร เพราะว่าพระองค์เนี่ยมีองค์รัชทายาทที่ครบเครื่องอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรบหรือเรื่องการปกครอง แล้วยิ่งเจ้าชายวิลเลียมอเดลินได้แต่งงานแล้วด้วยเนี่ย พระองค์ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าอีกไม่นาน พระโอรสก็จะมีลูกที่จะมาสืบทอดบัลลังก์อังกฤษและดัชชีแห่งนอร์มังดีแน่นอน หลังจากที่อยู่ที่นอร์มังดีมาได้สักพัก กษัตริย์ Henry ที่หนึ่งกับเจ้าชายวิลเลียมอเดลินก็วางแผนที่จะเดินทางกลับอังกฤษนะคะ ก็มีการจัดเตรียมข้าวของที่จำเป็น เตรียมเรือที่จะใช้เดินทางกันมาเป็นเดือนๆ แต่ปรากฏว่าพอใกล้วันที่จะเดินทางเนี่ย โทมัสฟิตซ์สตีเฟน ขุนนางชาวนอร์มังดีคนหนึ่งก็เข้ามาถวายเรือที่ตัวเองออกแบบ โดยบอกว่าเรือลำนี้เนี่ยเป็นเรือที่เร็วที่สุดที่จะหาได้ในยุโรป และตัวโทมัสเองก็ได้ตั้งชื่อเรือลำนี้ว่า Blanche Nef หรือแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า The White Ship ซึ่งแปลว่าเรือสีขาว โทมัสเนี่ยเป็นลูกชายของกัปตันเรือที่ชื่อว่าสตีเฟน ฟิตซ์ไอราดนะคะ ตัวสตีเฟนเองอ่ะก็เป็นขุนนางเก่าแก่ในราชสำนักนอร์มังดี ที่มีความดีความชอบครั้งใหญ่ ก็คือการได้ออกแบบเรือมอรา ซึ่งเป็นเรือที่กษัตริย์วิลเลียมผู้พิชิตใช้ในการบุกอังกฤษ ถ้ายังจำคลิปมาทิลดาแห่งฟลานเดอร์สกันได้ เรือมอราเนี่ยก็คือเรือที่พระนางมาทิลดาออกเงินสร้างเป็นของขวัญให้พระสวามีนั่นเองนะคะ กษัตริย์ Henry ที่หนึ่งเนี่ยทรงเตรียมเรือของพระองค์ไว้แล้ว ก็เลยทรงปฏิเสธที่จะเดินทางไปกับเรือบลองชเนฟ ทรงยืนยันว่าจะเดินทางไปกับเรือหลวงลำเดิม แล้วก็จะพาขุนนางรุ่นใหญ่กับลูกสะใภ้ป้ายแดงของพระองค์ไปด้วย แต่พระองค์เนี่ยทรงอนุญาตให้พระโอรสและพระญาติรุ่นเล็กกลับอังกฤษด้วยเรือลำนี้ได้ หลังจากที่เรือหลวงแล่นออกจากท่า เจ้าชายวิลเลียมอเดลินก็ทรงจัดการแจกไวน์ให้กับเพื่อนๆและพระญาติทั้งหลายที่จะเดินทางกลับอังกฤษกับพระองค์ทันทีเลยนะคะ เล่ากันว่าทุกคนเนี่ยดื่มกันจนเมาปลิ้น จนสตีเฟนแห่งบลัวที่ตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะเดินทางกลับอังกฤษกับวิลเลียมอเดลิน ตัดสินใจที่จะขึ้นเรือลำอื่นกลับบ้านที่บลัวแทน เพราะกลัวใจในความเมาของทั้งผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือ พอเรือออกจากท่าได้ไม่นาน ผู้โดยสารไฮโซทั้งหลายก็เริ่มเรียกร้องนะคะ ว่าถ้าเรือลำนี้แล่นเร็วจริง โทมัสซึ่งเป็นกัปตันเรือก็จะต้องรับคำท้าด้วยการพาทุกคนไปให้ถึงอังกฤษ ก่อนที่เรือหลวงของกษัตริย์ Henry ที่หนึ่งจะเทียบท่า ซึ่งโทมัสเนี่ยก็รับคำแบบไม่คิดเลยนะคะ คือถึงจะคิดเนี่ยก็อาจจะคิดไม่ค่อยออก เพราะว่าจากบันทึกแล้วเนี่ยทุกคนบนเรือคือเมาจนแทบจะไม่มีใครยืนตรงเลยค่ะ โทมัสเร่งความเร็วของเรือจนเต็มอัตรา ทำให้เรือเนี่ยพุ่งเข้าชนแนวหินคิลเบิร์ฟ ซึ่งอยู่ในบริเวณช่องแคบอังกฤษเข้าอย่างจัง ด้วยความที่ทุกคนเมาสุดๆเนี่ย หลายๆคนก็จมน้ำตายไปในเวลาไม่นาน คนที่พอมีสติอยู่บ้าง ก็พาเจ้าชายวิลเลียมอเดลินขึ้นเรือชูชีพแล้วก็พายหนีออกมา แต่ปรากฏว่าเรือชูชีพเนี่ยมีไม่พออีกนะคะ หลายๆคนที่ยังพอมีสติก็เลยได้แต่ลอยคอรอความตายอยู่ในทะเล หลังจากที่เจ้าชายวิลเลียมอเดลินขึ้นชูชีพมาได้ไม่นาน พระองค์ก็ทรงได้ยินเสียงกรีดร้องของน้องสาวต่างแม่ของพระองค์ดังมาจากบนเรือ พระองค์ก็เลยสั่งให้เรือชูชีพเนี่ยหันหลังกลับเพื่อไปช่วยน้องสาวของพระองค์ที่ชื่อว่ามาทิลดาก่อน จังหวะนี้เองนะคะ พวกที่ลอยคออยู่ในทะเลเนี่ยก็รีบว่ายน้ำเข้ามาที่เรือ แล้วก็ทำให้เรือจมในที่สุด สุดท้ายแล้วผู้โดยสารคนเดียวที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ก็คือพ่อครัว ซึ่งเกาะก้อนหินเอาไว้ได้ แล้วก็มีคนมาช่วยชีวิตในวันรุ่งขึ้น เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ เพราะนอกจากอังกฤษจะสูญเสียองค์รัชทายาทองค์เดียวไปแล้วเนี่ย อังกฤษยังสูญเสียคนหนุ่มสาวที่มีการศึกษาไปกว่า สามร้อย คนนะคะ คนเหล่านี้ต่างก็มีสายเลือดที่สูงส่งด้วย เมื่อรู้ข่าวเรือบลองช์เนฟล่ม กษัตริย์ Henry ที่หนึ่งถึงกับเข่าทรุดเลยนะคะ และขุนนางทั่วทั้งอังกฤษเนี่ยก็ร่วมโศกเศร้าไปกับพระองค์ด้วย เพราะว่าไม่มีขุนนางในตระกูลไหนในอังกฤษเลย ที่ไม่ได้สูญเสียลูกหลานไปบนเรือบลองช์เนฟ เมื่อทรงตั้งสติได้ กษัตริย์ Henry ที่หนึ่งก็ต้องรีบไปรับใช้ชาติ ด้วยการผลิตรัชทายาทองค์ใหม่ให้กับบัลลังก์อังกฤษนะคะ พระองค์ตัดสินใจเลือกที่จะอภิเษกสมรสกับ Adeliza แห่งลูแวง ซึ่งในขณะนั้นมีอายุได้แค่ สิบแปด ปี แล้วก็มีฉายาว่าโฉมงามแห่งบราบอง สาเหตุที่ทรงเลือก Adeliza เนี่ย หลักๆก็คือพระนางทรงอยู่ในวัยเจริญพันธุ์นะคะ น่าจะมีลูกได้หลายคน และถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทรงมาจากราชวงศ์ที่ร่ำรวยหรือว่ามีกำลังทหารมากมาย แต่พระนางก็ทรงมีสายเลือดของกษัตริย์ในตำนานอย่างชาเลมาน และในฐานะลูกสาวของดยุคแห่งลอแรนใต้ การแต่งงานกับพระนางก็จะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษกับจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ให้แน่นแฟ้นขึ้นด้วย มีบันทึกด้วยนะคะ ว่าจักรพรรดินีมาทิลดา พระธิดาองค์ใหญ่ของกษัตริย์ Henry ที่หนึ่งเอง ก็ทรงเห็นชอบกับการแต่งงานในครั้งนี้ แล้วก็มีส่วนในการเจรจาสู่ขอ Adeliza ให้กษัตริย์ Henry ที่หนึ่งด้วย เมื่อ Adeliza เดินทางมาถึงอังกฤษในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด Henry แห่งฮันติงตัน นักจดหมายเหตุคนสำคัญของอังกฤษ ได้บันทึกไว้นะคะ ว่าความงามของพระนางเนี่ยทำให้อัญมณีดูหมอง ทำให้มงกุฎไม่กล้าเฉิดฉาย เครื่องแต่งตัวไม่ใช่สิ่งจำเป็นสำหรับพระนาง เพราะธรรมชาติเนี่ยได้มอบความงามให้พระนางเอาไว้แล้ว การขึ้นเป็นราชินีของอเดลิซาเนี่ยแตกต่างจากตอนที่พระนางมาทิลดาแห่งสกอตแลนด์ขึ้นเป็นราชินีอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ เพราะตอนอภิเษกสมรสกับพระนางมาทิลดา กษัตริย์ Henry ที่หนึ่งทรงต้องการพระราชินีที่จะทำให้อาณาจักรของพระองค์เป็นปึกแผ่น ผู้คนมาสวามิภักดิ์ต่ออำนาจของกษัตริย์ แล้วก็เลิกคิดว่ากษัตริย์ในราชวงศ์นอร์มังดีเป็นผู้บุกรุกจากฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นพระนางมาทิลดาในฐานะเจ้าหญิงแองโกลแซกซันก็เลยมีส่วนร่วมในการเมืองเยอะมาก พระองค์ต้องเดินทางไปเยี่ยมเยือนประชาชน ตัดสินคดีความ แล้วก็ปกครองบ้านเมืองเวลาที่กษัตริย์ Henry ไปรบนอกอังกฤษ ส่วนอเดลิซาเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นราชินีก็เพราะกษัตริย์ Henry ที่หนึ่งทรงต้องการมีรัชทายาท และในเวลานี้เนี่ยกษัตริย์ Henry ที่หนึ่งก็ทรงวางระเบียบแบบแผนในการปกครองไว้จนอยู่ตัวแล้ว ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องให้พระราชินีต่างชาติมาช่วยอีก ชีวิตของอเดลิซาก็เลยอยู่ห่างไกลจากการเมือง จนนักประวัติศาสตร์เนี่ยหาลายเซ็นของพระนางในเอกสารแทบไม่เจอเลยนะคะ และถ้าเจอเอกสารที่พระนางลงนามเนี่ยเอกสารเหล่านั้นก็มักจะมีชื่อของกษัตริย์ Henry ที่หนึ่งประกบอยู่ด้วยเสมอ เรียกได้ว่าในทางการเมืองเนี่ยพระนางมีหน้าที่เซ็นเวลาพระสวามีสั่งเท่านั้น ไม่มีหน้าที่ตัดสินใจหรือว่าริเริ่มโครงการอะไรเลย หน้าที่ของอเดลิซาไม่ได้อยู่ในท้องพระโรงหรือว่าศาลนะคะ แต่หน้าที่ของพระนางคือการอยู่บนเตียงกับกษัตริย์ตลอดเวลา เพื่อที่ทั้งคู่เนี่ยจะได้ผลิตรัชทายาทได้ทุกช่วงเวลาที่กษัตริย์ Henry ที่หนึ่งว่าง นักประวัติศาสตร์บันทึกเอาไว้ว่าอเดลิซาเนี่ยเดินทางเยอะมากๆ เรียกได้ว่าไม่เคยห่างตัวกษัตริย์ Henry ที่หนึ่งเลย แต่ถึงอย่างนั้นน่ะพระนางก็ไม่เคยทรงพระครรภ์เลย ตลอดระยะเวลาที่เป็นราชินีแห่งอังกฤษ มีบันทึกนะคะว่าพระนางเนี่ยทรงกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก ทรงเขียนจดหมายถึงอิลเดแบร์แห่งลาวาดาน อาร์ชบิชอปแห่งทัวร์เพื่อปรึกษาว่าทำยังไงถึงจะมีลูก ซึ่งอาร์ชบิชอปเนี่ยก็ตอบกลับมาแบบไม่ขายฝัน ว่าการที่พระนางไม่มีลูก อาจจะเป็นเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยทรงต้องการให้พระนางรับเอาประชาชนอังกฤษมาเป็นลูกของตัวเอง ผ่านการดูแลรับใช้ประชาชนก็ได้ ซึ่งแน่นอนว่านี่ก็ไม่ใช่คำตอบที่อเดลิซาหวังเอาไว้นะคะ นอกจากจะพึ่งพานักบวชชั้นผู้ใหญ่แล้ว อเดลิซาก็ยังเข้าสู่วงการมูด้วยนะคะ มีบันทึกว่าในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เนี่ยได้มีการนำเรลิก หรือชิ้นส่วนจากร่างกายของนักบุญโรมานุส มาแสดงที่อาสนวิหารโรอองในนอร์มังดี ในครั้งนั้นเนี่ย อเดลิซาก็ได้เดินทางไปที่โรออง เพื่อขอพรจากเรลิกด้วยนะคะ เพราะเชื่อกันว่านักบุญโรมานุสเนี่ยเป็นบุตรที่เกิดมาจากบิดามารดาที่ได้รับการรักษาให้หายจากการเป็นหมันอย่างน่าอัศจรรย์ แต่ถึงอย่างนั้นพระนางก็ไม่ทรงพระครรภ์อยู่ดีค่ะ ผลงานสำคัญของอเดลิซาในฐานะราชินีแห่งอังกฤษ ก็คือการสนับสนุนการพิมพ์วรรณกรรมภาษาฝรั่งเศสนะคะ พระนางทรงให้รางวัลนักเขียน แล้วก็ทรงสั่งให้นักเขียนเนี่ยคัดลอกเรื่องที่กำหนด โดยรูปแบบคำประพันธ์ที่พระนางโปรดปรานจะมีลักษณะเป็นกลอนที่จบเรื่องในบทเดียว แล้วก็นำมารวมเล่มกัน กษัตริย์ Henry ที่หนึ่งเสด็จสวรรคตในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า และเนื่องจากไม่ทรงมีพระโอรสกับอเดลิซา อังกฤษจึงตกอยู่ในสภาวะที่ทุกคนไม่แน่ใจว่าบัลลังก์จะตกเป็นของใคร ผู้ที่อ้างสิทธิ์ในบัลลังก์อังกฤษตอนนั้นน่ะมีอยู่สองคนนะคะ คือสตีเฟนแห่งบลัว หลานน้าของกษัตริย์ Henry ที่หนึ่ง กับอดีตจักรพรรดินีมาทิลดา พระธิดาองค์ใหญ่ของพระองค์ คือในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย จักรพรรดิ Henry ที่ห้า แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ เสด็จสวรรคต ทำให้จักรพรรดินีมาทิลดา ซึ่งไม่มีลูก ถูกส่งตัวกลับมายังอังกฤษ กษัตริย์ Henry ที่หนึ่ง ซึ่งไม่มีรัชทายาท ก็เลยพลิกโฉมประวัติศาสตร์อังกฤษ ด้วยการประกาศกร้าวว่าทรงต้องการให้พระธิดาเป็นองค์รัชทายาทของพระองค์ แล้วก็ขึ้นครองอังกฤษต่อไป กษัตริย์ Henry เนี่ยทรงสั่งให้ขุนนาง พระโอรสพระธิดานอกสมรส และหลานๆของพระองค์ เดินทางมาสาบานตนว่าจะส่งบัลลังก์ต่อให้มาทิลดา ซึ่งทุกๆคนก็ทำตามนะคะ เพราะว่าไม่มีใครกล้าขัดใจกษัตริย์ Henry อยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยก่อนหน้าที่มาทิลดาจะเป็นม่ายอ่ะ พระองค์ก็เคยมองมองไว้ว่าจะยกสตีเฟนแห่งบลัว ซึ่งเป็นหลานคนสนิทให้ขึ้นเป็นองค์รัชทายาทด้วยเหมือนกัน และเพื่อช่วยให้สตีเฟนมีทุนทรัพย์และกำลังทหารมากพอที่จะขึ้นครองบัลลังก์อังกฤษ พระองค์ก็ได้จับคู่สตีเฟนกับเคาน์เตสมาทิลดาแห่งบูลอน ซึ่งเป็นหลานสาวของพระนางมาทิลดาแห่งสกอตแลนด์ มาทิลดาแห่งบูลอนคนนี้มีทั้งสายเลือดแองโกลแซกซันที่คนอังกฤษชอบ แล้วก็มีทั้งเงินแล้วก็ทหารอีกมากมาย เรียกได้ว่าพอแต่งงานแล้วเนี่ย สตีเฟนก็มีทุกอย่างพร้อมสำหรับการขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งอังกฤษเลยนะคะ ทันทีที่กษัตริย์ Henry ที่หนึ่งสวรรคต คนแรกที่เดินทางมาถึงอังกฤษก็คือสตีเฟนนะคะ พระองค์ได้เข้าพิธีสวมมงกุฎและขึ้นเป็นกษัตริย์สตีเฟนแห่งอังกฤษ แต่หลังจากที่ทรงครองราชย์ไปได้ไม่นาน เหล่าขุนนางที่ไม่พอใจการปกครองของพระองค์ ก็หันไปสนับสนุนให้พระนางมาทิลดา ซึ่งอภิเษกสมรสใหม่กับเขาเจฟฟรีย์แห่งอองชู กลับมาชิงบัลลังก์อังกฤษคืน ในช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายเนี้ย อเดลิซาก็ยังคงอยู่ในอังกฤษนะคะ ในทีแรกเนี่ย พระนางก็ทรงเข้าไปอยู่ในคอนแวนต์หรือสำนักนางชีที่วิลตันแอบบีตามธรรมเนียม แล้วพระนางก็ทรงทำหน้าที่ของพระราชินีม่ายด้วยการเข้าร่วมพิธีอุทิศลงพระศพของกษัตริย์ Henry ที่หนึ่งที่รีดดิ้งแอบบี แล้วก็ทรงก่อตั้งโรงพยาบาลสำหรับคนโรคเรื้อนในวิลเชอร์ หลังจากที่กษัตริย์ Henry สวรรคตไปได้สามปี อเดลิซาก็แต่งงานใหม่อีกครั้งกับวิลเลียมดอบินยีหนึ่งในที่ปรึกษาของกษัตริย์ Henry ที่หนึ่ง นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าการแต่งงานครั้งนี้น่าจะเกิดจากความรักนะคะ เพราะถึงแม้ว่าวิลเลียมจะเป็นขุนนางที่จงรักภักดี แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากสตีเฟนแห่งบลัว แต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็ไม่มีอะไรเลย นอกจากหน้าหล่อๆกับหุ่นเท่ๆ วิลเลียมเนี่ยเพิ่งจะได้ลืมตาอ้าปากในฐานะขุนนางบรรดาศักดิ์ก็เมื่อหลังจากที่แต่งงานกับอเดลิซานี่เอง ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด วิลเลียมเนี่ยได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นเอิร์ลแห่งอารันเดล แล้วก็ได้รับปราสาทอารันเดลมาพร้อมกันด้วย ปราสาทหลังนี้ล่ะค่ะที่กลายมาเป็นที่อยู่หลักๆของคนทั้งคู่ การที่วิลเลียมได้ขึ้นเป็นเอิร์ลแห่งอารันเดลหลังจากการแต่งงานเนี่ยก็ถูกนำไปตีความนะคะ ว่ากษัตริย์สตีเฟนน่ะจ้างให้วิลเลียมแต่งงานกับ Adeliza เพื่อที่จะกันซีนไม่ให้ Adeliza มาทำตัวเป็นพระราชินีม่ายอยู่ในราชสำนัก แข่งกับพระนางมาทิลดาแห่งบูลอน ซึ่งเป็นราชินีของพระองค์ หลังจากที่แต่งงานได้ไม่นาน Adeliza ก็ตั้งครรภ์และเธอก็มีโอกาสได้ให้กำเนิดลูกถึงเจ็ดคนด้วยกันนะคะ เนี่ยก็เป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ว่าเธอเนี่ยไม่ได้เป็นหมันอย่างที่ถูกกล่าวหาตลอดระยะเวลาการเป็นราชินีแห่งอังกฤษ ชีวิตของอเดลิซาตอนนี้ก็เรียบๆง่ายๆเหมือนกับตอนที่เธอเป็นราชินีแห่งอังกฤษนั่นแหละนะคะ อเดลิซาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการดูแลสามีและลูกๆ แล้วก็ดูแลผลประโยชน์ของที่ดินที่พระนางเป็นเจ้าของ คือตอนที่ยังเป็นราชินีแห่งอังกฤษเนี่ย กษัตริย์ Henry ที่หนึ่งพระราชทานที่ดินให้อเดลิซาเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคฤหาสน์ในแอสตัน วอลตันแอบบี เฮิร์ตฟอร์ดเชอร์ เบดฟอร์ดเชอร์ บักกิงแฮมเชอร์ เบิร์กเชอร์ มิดเดิลเซ็กซ์ เดวอน แอชเวิร์ธ แล้วก็ชรอปเชอร์ ที่ดินเหล่านี้เนี่ย เมื่อกษัตริย์สตีเฟนขึ้นครองราชย์ พระองค์ก็ไม่ได้ทรงยึดกลับคืนไปนะคะ ยังคงปล่อยให้อเดลิซาดูแลเหมือนเดิม อันที่จริงแล้วที่ดินตรงอารันเดลเนี่ย ก็เป็นของพระนางมาก่อนนะคะ แต่ว่าได้ถ่ายโอนไปให้วิลเลียมดอบินยีหลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกัน ชื่อของอเดลิซาคงจะหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์อย่างสมบูรณ์เลย ถ้าพระนางเนี่ยไม่ได้บังเอิญกลายมาเป็นบุคคลสำคัญในแผนการชิงบัลลังก์ของจักรพรรดินีมาทิลดา หลังจากที่กษัตริย์สตีเฟนขึ้นครองราชย์เนี่ย พระองค์ก็ทรงทำทุกวิถีทางที่จะไม่ให้จักรพรรดินีมาทิลดาลูกพี่ลูกน้องของพระองค์มีโอกาสได้ขึ้นฝั่งมายังเกาะอังกฤษนะคะ ทั้งนี้ก็เพราะพระองค์รู้ดีว่าถ้ามาทิลดามาเหยียบอังกฤษเมื่อไหร่ พวกขุนนางที่พร้อมจะแปรพักตร์อยู่แล้ว ก็จะต้องไปเข้าพวกกับมาทิลดาแน่นอน หลังจากที่ทั้งปลอบทั้งขู่สตีเฟนในเรื่องกลับอังกฤษมาตลอด ในที่สุดในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า มาทิลดาก็ได้ลองใช้แผนใหม่ ด้วยการติดต่อไปยังอเดลิซาแล้วก็ขอให้พระนางเนี่ยไปขอพระราชทานอนุญาตให้มาทิลดาได้กลับมายังอังกฤษ วิลเลียมดอบินยีพยายามที่จะห้ามไม่ให้ภรรยาให้การช่วยเหลือมาทิลดา แต่พระนางก็ทรงตัดสินใจที่จะทูลขอกษัตริย์สตีเฟนให้พระนางมีโอกาสได้รับรองมาทิลดาที่ปราสาทอารันเดล โดยทรงบอกกษัตริย์สตีเฟนว่าพระนางเนี่ยเป็นสตรีที่มีจิตใจอ่อนไหว ต้องการที่จะเลี้ยงดูปูเสื่อมาทิลดาซึ่งเป็นลูกเลี้ยงมาก่อน กษัตริย์สตีเฟนซึ่งเป็นคนที่มีความเป็นสุภาพบุรุษสูงมาก ก็เลยยอมให้มาทิลดามาพักอยู่ที่ปราสาทอารันเดล จักรพรรดินีมาทิลดาทรงเริ่มก่อตั้งราชสำนักของพระองค์เอง แล้วก็เริ่มรวบรวมขุนนางที่ไม่พอใจกษัตริย์สตีเฟนมาเป็นพวก เมื่อกษัตริย์สตีเฟนทรงทราบ พระองค์ก็ส่งทัพหลวงมาล้อมอารันเดลเอาไว้ อเดลิซาซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่คนที่สนใจการเมืองขนาดนั้น ก็เลยตัดสินใจปล่อยให้กษัตริย์สตีเฟนจับตัวมาทิลดาไปจนได้นะคะ เรื่องราวในประวัติศาสตร์อังกฤษช่วงเนี้ยค่อนข้างที่จะมีความอีหยังวะสูงมากนะคะ หลังจากที่ล้อมจับมาทิลดาได้สำเร็จแล้วเนี่ย อเดลิซาซึ่งเป็นคนชักนำให้มาทิลดาเข้ามาในอังกฤษ ก็โดนสอบสวนอย่างหนักเลยค่ะ พระนางทรงยืนยันนะคะ ว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะกบฏต่อกษัตริย์สตีเฟน แล้วก็แค่พามาทิลดามาในบ้านในฐานะราชวงศ์ชั้นสูงที่เคยใกล้ชิดกันเท่านั้น หลังจากที่สตีเฟนได้ฟังเลือดสุภาพบุรุษก็พลุ่งพล่านนะคะ แล้วพระองค์ก็ใจอ่อนปล่อยตัวมาทิลดาให้กลับไปสมทบกับโรเบิร์ต เอิร์ลแห่งกลอสเตอร์ มือขวาของพระนางในบริสโตล ส่วนอเดลิซาเองก็หายออกไปจากเรื่องนี้รวมถึงหน้าประวัติศาสตร์แบบเงียบๆเลยนะคะ ไม่มีนักจดหมายเหตุคนไหนบันทึกชื่อของอเดลิซาไว้อีก จนกระทั่งในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งพระนางขอแยกทางกับสามี เพื่อไปอยู่ที่สำนักนางชีในฟลานเดอร์ส ก่อนที่พระนางจะเสด็จสวรรคตในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เชื่อกันว่าพระศพของพระนางเนี่ยถูกแยกส่วน โดยอวัยวะภายในถูกฝังไว้ที่สำนักนางชีที่ฟลานเดอร์ส ส่วนร่างของพระนางเนี่ยถูกส่งกลับมาฝังอยู่ที่อังกฤษ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของอเดลิซาแห่งลูแวง โฉมงามแห่งบราบอง ใครที่มีข้อมูลที่อยากจะเสริมหรือมีเรื่องที่อยากจะให้เล่าต่อไป สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ นอกจากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามเรื่องราวของสตรีในประวัติศาสตร์โลกคนอื่นๆแล้ว อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกของช่อง เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ อย่างการโหวตหัวข้อคลิปในเดือนถัดไป และเกร็ดประวัติศาสตร์สนุกๆรายวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ